English on Tour ร่วม on tour โดย The New Mu X โหหมอนนี่มันนุ่มจริง ๆ เลยนะคะแหมอยากจะชวนมาลอง touch กันค่ะว่า มีคำศัพท์ชวนสัมผัสอะไรบ้าง ว่าแล้วมาดูกันนะคะว่า คุณรู้จักภาษาอังกฤษเหล่านี้หรือเปล่า สัมผัสที่มันนุ่มก็คือ soft soft แล้วถ้าแข็งล่ะคะ hard hard เรียบลื่น smooth smooth ก็จะตรงข้ามกับขรุขระเราใช้ rough rough แล้วถ้าเกิดว่ามันแห้ง dry dry ตรงข้ามกับเปียก wet wet แต่ถ้ามันเฉอะแฉะล่ะคะ damp damp แถมอีกหนึ่งตัวเอ้ยหนึ่งคำค่ะก็คือ fluffy fluffy ที่แปลว่าขนปุย ขนนุ่ม แหมก็พี่เขานุ่ม พี่เขาคิ้ว fluffy happy dog สุดๆนะคะ ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณ The New Mu X และโครงการอัตลักษณ์ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ